สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์จะมาพบกับเรื่องการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษในการบันทึกประวัติศาสตร์นะคะ เราคุ้นเคยกันดีกับปฏิทินนะคะ เอาไว้ดูเวลา ดูวันเดือนปีในการนัดหมายนะคะ ในปฏิทินบางใบบางฉบับนะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ แบบตั้งโต๊ะก็มีแบบแขวนก็มีแบบเป็นแผ่นเล็กๆก็มีใช่ไหมคะนะล้วนแล้วแต่ว่ามีไว้บอกนะคะเหตุการณ์ช่วงเวลาในบางครั้งก็จะบอกว่าเดือนนี้มีวันหยุดอะไรบ้าง วันหยุดเรื่องในเหตุการณ์ใดบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นการบันทึกใช่ไหมคะบันทึกเวลาแต่ปกติเราก็จะดูแค่ปีนั้นๆใช่ไหมแต่ถ้าย้อนไปเป็น10ปีเป็น100ปีล่ะเขาจะเป็นแบบไหนกันเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมารู้จักทศวรรษก่อนทศวรรษก็หมายถึงช่วงเวลา10ปี10ปีนอกจากทศวรรษที่ช่วงเวลา10ปีเนี่ยหนูก็นึกถึงอะไรทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์ก็มี10หน้าใช่ไหมคะ10หัว10หน้าแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคำว่าทศก็หมายถึง10นะ คราวนี้การนับทศวรรษมักจะใช้กับปีคริสต์ศักราชนะคะโดยจะขึ้นต้นโดยเลข0แล้วก็ไปสิ้นสุดที่เลข9แบบนี้อย่างเช่น นะคะทศวรรษที่2010 2010นี่ตรงนี้เป็นเลข0ใช่ไหมคะเราก็จะนับจาก2010ไปเรื่อยๆนะนับไปเรื่อยๆจนถึง2019นี่เขาเรียกว่าสิ้นสุดที่2019นะคะสิ้นสุดที่ปี2019แต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดปี2020ล่ะเราก็ขึ้นทศวรรษใหม่เป็นทศวรรษ2020ไม่ใช่2010แล้วนะคะ ส่วนปี ทศวรรษของปีพุทธศักราชล่ะ เรามาดูตอนนี้เราปี 2564 ใช่ไหมคะปัจจุบันปี 2564 อยู่ในช่วงของ 10 ปีเลข0ถึงเลข9ก็คือ 2560 ถึง 2569 นะคะเพราะนั้นในช่วงทศวรรษนี้ก็อยู่ทศวรรษ 2060 นี้ก็อยู่ตั้งแต่ 2560 ถึง 2569 นะคะต่อมา เรามาดู ศตวรรษนะคะศตะแปลว่า100นะคะก็แปลว่าช่วงเวลา100ปี ก็จะเริ่มตั้งแต่เลข1ถึงเลข100กันเลยทีเดียวนะคะสิ้นสุดที่เลข100กันเลยทีเดียว นะเรามาดูตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่างพุทธศตวรรษนะคะ พุทธศตวรรษนะคะจะนับ จากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1ปีนะคะ ส่วนมาดูพุทธศตวรรษที่1คือช่วงเวลาตั้งแต่พ.ศ. 1ถึงพ.ศ. 100นะคะ ต่อมา ถ้าเปิดว่าเป็นพุทธศตวรรษที่26ล่ะ ก็เป็นช่วงเวลาตั้งแต่พ.ศ. 2501 ถึงอะไรคะ100ก็เป็น 2,600 นะคะ ต่อมาคริสตศตวรรษนะคะจะนับ ตั้งแต่พระเยซูประสูติเป็นปีที่1มาดูคริสตศตวรรษที่1ก็คือช่วงเวลาค.ศ. 1ถึงค.ศ. 100นั่นเองถ้าเป็นค.ศ. 99ก็คืออยู่ในช่วงศตวรรษที่1ต่อไปคริสตศตวรรษที่21ล่ะคะก็คือ อยู่ในช่วง 2001 ถึง 2000 เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ 2,100 นะคะเพราะมันอยู่ในช่วง100 ปีนะคะ ต่อมาคำว่าสหัสวรรษล่ะ สหัสนะก็แปลว่า 1,000 เมื่อกี้100ไปแล้วศตวรรษคือ100ทศคือ10ใช่ไหมสหัสวรรษก็คือช่วงเวลา 1,000 ปี อาจจะเริ่มนับตั้งแต่เลข1เป็นปีแรกของสหัสวรรษ จนไปถึง 1,000 เติมไป3 ศูนย์นะคะ ก็เป็น 1,000 ปีนะคะมาดูตัวอย่าง พุทธสหัสวรรษ พุทธสหัสวรรษนะคะลิ้นอาจจะพันกันนะเวลาพูดเพราะนั้นต้องฝึกพูดให้ถูกนะลูกนะจะเริ่มตั้งแต่พุทธศตวรรษ พุทธสหัสวรรษที่1จนไปถึง พุทธศตวรรษที่ 1,000 แต่ถ้าพุทธสหัสวรรษที่2ก็ช่วงเวลาพ.ศ. 1001 พอเริ่มนับเลข1ใช่ไหมคะ ถึงพ.ศ. 2000 นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างของสหัสวรรษของคริสต์ศักราชกันบ้าง คริสต์สหัสวรรษนะคะที่1ก็คือค.ศ. 1จนไปถึงค.ศ. 1000 คริสต์สหัสวรรษที่2ก็คือตั้งแต่ค.ศ. 1001 ถึงค.ศ. 2000 ตอนนี้เลยมาหรือยังคะปัจจุบัน 2021 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องเป็นคริสต์สหัสวรรษที่3แล้วนะคะ เรามาดู ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นงานที่ครูจะให้ทำคือการเปรียบเทียบช่วงเวลาเกิดของฉัน อันนี้คือตัวอย่างปีเกิดของครูนิ่มเองครูนิ่มนะคะเกิดปี 2018 แล้วก็ครูนิ่มจะเขียนใส่ไป เราจะอยากรู้ว่าเราเกิดปีคศที่เท่าไหร่ให้เราเอา 513 ไปลบ ครูนิ่มก็จะเกิดปีคศ 1975 นะคะ เรามาดูทศวรรษปีเกิดของครูนิ่ม ครูนิ่มเกิดปี 2518 เพราะนั้นครูนิ่มจะอยู่ในระหว่าง 0 ถึง 9 ใช่ไหมคะ8 ก็ยังอยู่ใช่ไหมอยู่ภายในนี้ใช่ไหมคะ เพราะนั้นครูนิ่มเกิด ทศวรรษที่ 2510 ใส่เลข 0 เข้าไป ถ้าเป็นคศล่ะทศวรรษของคศ 10 ปีของคศ ครูก็เอาเลข 0 มาใส่นี่ เอาตรงนี้เลข 0 มาแทนเลข 5 เพราะอยู่ในช่วง 0 ถึง 9 ใช่ไหมคะ ไม่งงนะคะ ต่อไปเรามาดูพุทธศตวรรษก็คือ 100 ปีก็คือ 1 ถึง 100 ครูนิ่มเกิด 2518 อ๋อ ดูหลักร้อยค่ะ หน่วย 10 ร้อย นี่ครูอยู่หลัก 500 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูเกิดในพุทธศตวรรษที่ 500 เติมไป 20 ส่วนคริสตศตวรรษล่ะคะนะคริสตศตวรรษนะคะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 9 9 ใช่ไหมครูต้องอยู่ที่ 900 นี่ตัดใส่ 0 2 ตัวไปใช่ไหม ต่อไปสหัสวรรษก็คือ 1,000 ปีอ๋อครูนิ่มเกิดอยู่ในช่วง 2,000 นี่นะ1 1ไม่ใช่ 1,000 และครูเกิดอยู่ในช่วง 2,000 นะครูก็ใส่เลข 2 แล้วเติม 0 ไป 3 ตัว ส่วนคศนี่ครูเกิดอยู่ในช่วง 1,000 ก็ใส่ 0 ไป 3 ตัว เท่านี้เองทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้นี่ นักเรียนก็ไปเขียนปีเกิดของตัวเองในช่องนี้นะคะ ในช่องพศนะคะ แล้วก็เอา 513 ไปลบออกจะได้ปีคศ แล้วก็ดูตามตัวอย่างของครูเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่มาส่งคุณครูที่ไลน์ประวัติศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ